สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand นะครับ คลิปนี้ผมมีคาตานะ T10 สองเล่มมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นงานพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เรามาดูกันเลย เริ่มจากเล่มนี้นะครับ เล่มนี้จะเป็นคาตานะ T10 มิดาเละขัดขุ่นนะครับ เริ่มจากฝักดาบกันก่อนนะครับ ฝักดาบตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ มีเขาควายกันกระแทก สาม จุดนะ เขาควายท้ายฝัก หนึ่ง จุด แล้วก็กันกระแทกตรงรูร้อยเชือกอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นเขาควายแท้ แล้วก็กันกระแทกปากฝักอีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวนี้เป็นฝักเป็นสีดำเงานะครับ สวยงาม ก็เชือกพันฝักนะครับ จะเป็น เส้นใหญ่สีดำสลับขาวกันนะครับ แบบนี้เลย ด้ามจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงโค้งนะครับ โค้งกว่ากว่าตัวปกตินะครับ จับถนัดมือนะครับ แบบนี้กระเบนแท้สีดำสองหมุดไม้ไผ่นะครับ แล้วก็พันด้วยผ้าสีดำอีกทีนึง ตัวนี้นะครับชุด fitting จะเป็นทองเหลืองแท้นะครับ เป็น พญานาคคู่นะครับ ตัวนี้จะทำมาพิเศษเลยนะครับ เป็นพญานาคคู่นะ สวยงามนะครับตัวนี้ โอเค ต่อไปเรามาดูใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 นะครับ โครงสร้างมารูนะครับ แล้วก็เป็นฮามอนแท้นะครับ เป็นมิดาเละฮามอนนะครับ แล้วก็ทำการขัดขุ่น ตัวนี้ใบดาบจะไม่มีร่องเลือดนะครับ แบบนี้เลยใบตันนะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิล ปลายดาบก็รับคมหักมุมคิสกิแท้ สวยงามนะครับ ตัวนี้ เป็นงานแบรนด์ของโนโบนากะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับ ยิงตราโนโบนากะเรียบร้อย เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมนะ เป็นเกรดเก็บสะสมเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วย อ่า แบบนี้เหลืออยู่ประมาณ สาม เล่มนะครับ ใครที่สนใจ ใครที่อยากได้นะครับ อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคาตานะ T10 เหมือนกัน นะ ตัวนี้ฝักดาบนะครับจะเป็นสีดำเงา แล้วก็ตรง สามส่วนข้างบนนะครับ จะเป็นทำสไตล์แบบรัดหวายนะครับ รัดหวายสีเหลืองอ่าสีเหลืองทองแบบนี้นะครับ สวยงามนะ ผมยังคิดว่าผมจะเอาเชือกดาบไทยนะ เชือกดาบไทยสีดำไม่ก็สีแดงนะครับ มาพันแทนแบบนี้จะสวย สวยลงตัวนะครับ มีเขาควายกันกระแทกเหมือนกันนะครับ สามจุดเนาะ ท้ายฝักหนึ่งจุด แล้วก็รูร้อยเชือกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ปากฝักอีกหนึ่งจุดเนาะ ตัวนี้เป็นกระเบนแท้สีขาวนะครับ ด้ามจับกระเบนแท้สีขาว กระเบนเม็ดใหญ่ๆเลยนะ ตัวนี้กระเบนเม็ดใหญ่มากสวยงาม สองหมุดไม้ไผ่นะครับ พันด้วยผ้าสีดำ ชุด fitting ตัวนี้ก็จะเป็นพญานาคเหมือนกันนะครับ อ่า เป็นทองเหลืองแท้พรีเมียมเลย เป็นพญานาคคู่เหมือนกัน ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เนาะดูใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็น อ่า T10 นะครับโซจิฮามอนขัดขุ่นนะอ่าสวยงามมาก ตัวนี้ขัดขุ่นโหดมากเลยนะครับ ใบเต็มไม่มีร่องเลือดนั่นเองนะครับ ปลายดาบก็รับคมหักมุมคิสกิแท้ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับเนาะมี อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหม ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ มีเจ้าของแล้วเนาะ มีคนซื้อไปแล้วด้วย มีคนโอนเงินให้เรียบร้อยนะ ผมก็จะทำการจัดส่งให้เขาพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็เลยเอามาทำคลิปรีวิวให้ชมกันก่อนนะครับ แบบนี้นะ โอเค ส่วนตัวเมื่อกี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะทำการรีวิวให้ชม สอง เล่มเท่านี้กันก่อน ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Yeah. Came at seventeen. Damn. Give me my money. Give me my money. Has somebody ever owed you some money? Give me my money. Hey, check this out though. I gave you ten a week ago. You told me that you got me when your check came home. I've been waiting patiently cause you my homie, bro. But times is getting hard, so I'ma need to see that cheddar though. You ain't been picking up. You finding escapes. I might have to white you out just like you Colgate.